ที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นพิมพ์ขุนช้างจัดได้ว่าอยู่ในกลุ่มสายวัง หลายๆท่านก็เสาะหาและก็แสวงหากันอยู่นะครับ หลายท่านเชื่อว่าเป็นเจ้าแห่งขุมทรัพย์นะครับ เชื่อกันว่าใครได้ครอบครองนะครับ ผู้นั้นย่อมจะมีอยู่มีกินและก็เหลืออยู่เหลือใช้นะครับ จะมีพุทธคุณไปทางด้านโภคทรัพย์ เป็นเจ้าแห่งขุมทรัพย์นะครับ เนื้อจะออกไปทางหนึบนุ่ม จะเป็นเนื้อเดียวกับเนื้อพระสมเด็จ จะสังเกตได้ว่าที่พื้นผิวของพิมพ์ทรงนี้นะครับ จะมีความเก่า จะมีคราบของความเก่านะครับ ให้เห็น เนื้อจะออกไปทางหนึบนุ่ม ส่วนด้านข้างและก็ด้านหลังของขุนช้างนะครับ จะมีการประดับไปด้วยมุกนะครับ สวยงาม จะมีอักษรคำว่าจปรอยู่นะครับ แต่ด้วยกาลเวลาเปลือกนอกของมุกนะครับ ได้มีการกระเทาะ แล้วก็หลุดล่อนออกไปบ้างนะครับ จึงมองเห็นไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะนำเอาขุนช้างพิมพ์นี้นะครับ ขึ้นกล้องขยายสูงให้ได้ชมกัน เมื่อดูผ่านกล้องขยายสูงนะครับ เนื้อจะออกไปทางขาวงาช้างนะครับ จะมีความเหี่ยวแล้วก็มีร่องรอยของการยุบย่นให้เห็นนะครับ มีร่องรอยของการแตกปริ นี่คือการเวลานะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นเนื้อที่สวยงามและก็สวยซึ้งเลยทีเดียวนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ จะเห็นได้ว่ามีมวลสารที่ฝังอยู่ที่พื้นผิวขององค์เนื้อของพิมพ์ขุนช้างนะครับ น่าจะอยู่ในยุคต้นๆ จะสังเกตได้ว่าที่คราบเหลืองๆนะครับ น่าจะเกิดจากคราบของน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ ก็เป็นอีกพิมพ์ทรงหนึ่งที่สวยงามและก็ดูเข้มขลัง